สวัสดีครับ ครับเดี๋ยววันนี้สำนักงานเกษตรอำเภอบำเหน็จณรงค์นะครับ จะพาทุกท่านไปเที่ยวชมสวนมะพร้าวตามียายโอที่อำเภอบำเหน็จณรงค์นะครับ โอ้นี่ไงเจอเจ้าของสวนพอดีเลย สวัสดีครับลุงเล็กครับ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเกษตรอำเภอใหม่ครับ
อ๋อเพิ่ง
เพิ่งมาใหม่
ประจำตำแหน่งที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมา
ยินดีมากเลยครับ
เที่ยวชมสวนมะพร้าว
ครับ
แล้วก็อยากจะชิมด้วยครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมนี่อันนี้ต้นนี้มันจะลูกจะไม่ค่อยสวยเนาะแต่ว่า เดี๋ยวดูก่อนว่าน้ำมันจะอร่อยไหม คือทลายเนี้ยนะครับ มันจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นโรคนิดนึง
อ๋อ
แต่อร่อยนะครับ
อ๋อแบบนี้อร่อย
ครับ
เดี๋ยวลุงเล็กจะ
เดี๋ยวผมจะลองให้ชิมดูเนาะ
ผ่ามะพร้าวให้ชิม ครับ
ผิวมันไม่สวยก็จริงนะครับ แต่ว่าผมว่าน้ำหวานน่าจะพอประมาณเนาะ ครับอันนี้อ่ะเดี๋ยวลองชิมน้ำดูก่อนเนาะ
โอ้โห
น่าจะซ่านิดหนึ่ง ซ่าไหม
ผ่านครับ
เดี๋ยวชิม หวานเนาะ
ครับ
ปกติขนาดเนี้ยถ้าเป็น ในบ้านเนาะ มันจะซ่า
ครับ
เพราะว่า อันนี้มันเกินพูดยังไงวะเนื้อมันเกินละ มันจะซ่า
โดดเลยนะ
มาหน้าลองดูเลย
ดีครับดี
ครับ
วันนี้เรามาสวนมะพร้าวกันครับ วันนี้อุปกรณ์ที่เราเตรียมมาคือ
หลอด
เดี๋ยวต้องแลกเฟซกันแล้วเนี่ย
อร่อยอ่ะ
หวานจ้วยจ้วย
ร่อยอย่างแรง ลำขนาดเจ้า อร่อยมาก
ยังไงบ้างสวนมะพร้าวตามียายอูรสชาติเป็นยังไง
อร่อยมาก
ขอบพระคุณครับ